ได้ข้าวเหนียวฮ้อนๆกับแจ่วบองค่ะพี่น้องมื้อนี้ ต้วยเข้าไปค่ะแจ่วบอง แซ่บๆนัวๆค่ะ ได้หมูปิ้งเป็นแนวแกล้มค่ะ เลิศที่สุดเลยค่ะ ลองกับแตงเบิ่งอืมสุดยอดเลยค่ะ เลิศอีหลี
วิธีเฮ็ดก็ง่ายที่สุดเลยค่ะพี่น้องเฮาเอาหอมกระเทียมใบบักกูดข่าตะไคร้ค่ะ ใส่เข้าไปอบให้เขาแห้งให้เขาสุกหอมๆค่ะพี่น้องมื้อนี้ได้ปลาแดกบองนัวเป็นเนื้อปลานิ่นล้วนๆค่ะ อันนี้เขาสับละเอียดมาเรียบร้อยแล้วค่ะ
เฮาเอาห่อใบตองแล้วก็เอาเข้าไปหมกให้เขาสุกค่ะ พอทุกอย่างเฮาย่างสุกเรียบร้อยแล้วค่ะเฮาก็สิเอาข่ากับตะไคร้ลงไปโขลกให้เขาละเอียดก่อนค่ะ เพราะเขาจะโขลกยากกว่าอย่างอื่นเนาะค่ะเนาะ พอเขาเริ่มละเอียดแล้วเฮาก็สิใส่พวกเอ่อ กระเทียมแล้วก็หัวหอมค่ะ โขลกให้เข้ากันดีเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยพริกป่น แล้วเราก็สิใส่ใบมะกรูดซอยลงไปค่ะ เพื่อเพิ่มความหอมเข้าไปอีกค่ะ แล้วก็ปรุงรสด้วยผงชูรสนิดหน่อยค่ะ อันนี้จะใส่แค่ช้อนเดียวค่ะ คันผู้ใดมักนัวแห้งก็ใส่ลงไปสองช้อนโลด ปลาร้าเขามีความนัวของเขาอยู่แล้วค่ะ เพราะเขาเป็นเนื้อปลานิ่นล้วนๆค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พี่น้องแจ่วบองหอมขนาด